กำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอวิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของ,ของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการไฟยเย็นพบประชาชนทีนี้มาพูดถึงกรณีชูพงผมก็ไม่รู้นะว่าคุณสมศักดิ์นี่นะทำให้สถานการณ์แย่ลงเนี่ยไม่รู้ชูพงหรือสมศักดิ์มันทำให้แย่ลงนะ เท่าที่ผมทราบมาเคยฟังบ้างน,นะครับชูพงหรือหลวงตาชูพงเนี่ยคําขวัญของแกก็คือว่าชูพงเปลี่ยนระบอบใช่ไหมครับชูพงจะเน้นเปลี่ยนระบอบอย่างเดียวชูพงจะบอกว่าเลือกตั้งไปก็ไม่ค่อยมีประโยชน์มันจะยึดอํานาจเหมือนเดิมชูพงสมัยหนึ่งนะสนิกับคุณสมัครมากวันที่ยึดอํานาจชูพงก็บอกกับสมัครว่ายึดอํานาจใช่ไหม ชูพงค์เห็นครั้งแรกตั้งแต่สมัยคุณทักษิณยังอยู่นะไอ้คารวานคนจนน่ะนะชินว่าฐาบุญธาตซึ่งนนผมบังเอิญก็ผ่านไปเจอเดี๋ยวไอ้สมศักดิ์บอกว่าโอ้มึงเป็นขี้ข้ากันตั้งแต่ยุคนั้นแล้วแต่มันกับพวกนี้นนตอนทักษิณยังอยู่ออตอนทักษิณโดนคดีซุกข,ขุ้นผมก็ยังอยู่แล้วก็ไปเรียกร้องปปชว่ามึงทําไมไปตับคนที่เขารวยอยู่แล้วนะกรณีอย่างนี้ชูพงค์เนี่ยเขาพูดมาตลอดเรื่องการเปลี่ยนระบอบ แล้วเขาก็เคยพูดแล้วเขาหนีมาก่อนปีห้าสามเท่าที่จำได้นะครับแล้วชูพงก็บอกว่าถ้าไปชุมนุมนะมีแต่ตายเพราะคุณกำลังสู้กับลุงสมชายตัวจริงแล้วชูพงพูดประโยคหนึ่งนะแต่ยันคนเสื้อแดงที่ชุมนุมราชประสงชูพงบอกว่าถ้ามีคนตายแม้แต่คนเดียวนะั้นในหลวงต้องรับผิดชอบซึ่งไม่จริงนะคนตายร้อยคนนะไม่ใช่คนเดียว ถ้าตายแม้แต่คนเดียวแต่มันตายเป็นร้อยคนกเก้าสิบเก้าคนใช่ไหมชูพงศ์ก็พูดถูกว่ายังไงมันฆ่ามึงแน่ๆก็คือเขาเขา,เ,ขาเหมือนทานายไว้เลยเลยพูดประโยคนี้มาที่ทําทําให้มีเกิดคดีขึ้นมาอยู่คดีหนึ่งใช่ไหมครับแล้วทีนี้ปัจจุบันสถานาการณ์ตอนนี้ชูพงศก็ไม่เคยพูดไอ้เรื่องที่ว่าประเภทต้องลบกับมันไม่เคยพูดถ้าที่ผมฟังดูนะชูพง์เพิ่งมาพูดสิ่งที่พูดมาพูดนะเป็นไปได้ว่า แหล่งข่าวสถานการณ์เนี่ยนะมันเข้มงวดมากผมถามคุณนะชูพงเขาไม่ได้พูดว่าให้ไปฆ่ากันนะชูพงก็พูดถึงว่าตนคนสำคัญบางคนเอาผมถามคุณง่ายๆไอ้สมศักดิ์มึงอย่ามั่วสิ่งที่เขาพูดนะชูพงไม่ได้บอกว่าให้ไปลบกักองทัพตั้งกองทัพเยี๋นะครับเยวนะครับ ตอนแรกคุณลุงบอกว่าไม่ได้ฟังชูคงแล้วตอนหลังรู้ได้ไงว่าชูคงพูดอะไรไม่พูดอะไรผมฟังจากคนอื่นอีกทีหนึง่งผมฟังจากคนอื่นอีกทีแล้วคนอื่นเขามาพูดมันก็จะไม่ตรงกับที่เขาพูดมันไม่ตรงไม่เป็นไรหรอกมันไม่ตรงไม่เป็นไรผมจะพูดให้ฟังคุณก็ฟังก่อนดิครับครับครับเท่าที่ฟังดูเนี่ยนะที่สมศักดิ์เขียนเองก็มั่วเหมือนกันคือไอ้การไปสู้เนี่ยสมศักดิ์พูดว่าไปฆ่ากันสมศักดิ์ยกตัวอย่างว่าถ้ามีคนสําคัญถูกฆ่าใช่ไหม แสดงว่าไม่ใช่ฆ่ากันแล้วมันฆ่าเป็นบางคนใช่ป่ะคือสมศักดิ์บอกว่าถ้าประวิทย์ประยุทธ์เปรมตายเนี่ยนะจะไม่มีผลจริงไหมผมบอกตรงๆว่าผมไม่รู้แลวผมบอกว่ามีผลเขาไม่ได้บอกว่ามีผลเขาบอกว่าไม่ได้เปลี่ยนละบอกเปลี่ยนครับทำไมจะไม่เปลี่ยนเปลี่ยนเพราะเขาไม่ได้ทําแค่นั้นไอ้สมศักดิ์มึงอย่าประเมินคนอื่นต่ำคนเขาจะลบกันอย่างนี้นะเขาต้องมีแผนผมบอกกับคุณนะฟังเล่นๆน,นะครับอย่าซีเรียสน,นะครับฟังเล่นๆฟังเป็นความรู้ ไม่ได้ฟังแล้วต้องไปทำผมคีดว่าไม่มีใครฟังชูพงแล้วไปทาหรอกเขาก็ฟังไปเฉยๆล่ะแล้วถ้าชูพงพูดให้คนไปลบได้นะชนะไปนานแล้ว <laughs> ปัจจุบันปัญหาคือไม่ให้คนจะไปลบนะครับไอ้สมศักดิ์ปัจจุบันคือพูดไงไๆมันก็ไม่ลบใช่ป่ะปัจจุบันคือคนมันไม่สู้เพราะอาจจะยังไม่ถึงเวลาครับแต่กรณีอย่างนี้นะสถานการณ์ตอนนี้มันหมดทางไปเรื่อยๆแล้วนะครับส่วนที่เล่มข้าวคุกเขามองว่าช็อตต่อไปนะครับ คือไอ้นอปชใช่ไหมเดือนมกราอัยการถอนฟ้องเพราะให้ความเป็นธรรมในเมื่อสนที่ลิ้มเข้าคุกแล้วนปชก็เข้าไปดูวย<ห>่เตสนที่ข้นมาเลยเข้าแล้วออกนอปชเข้าแล้วไม่ต้องออกโดนคดีอื่นต่อๆกันไปใช่ไหมสถานการณ์ตอนนี้ธรรมะเโยธรรมกายใครต่อใครผู้ทับเบิกไล่หรือเนี่ยมส,สีมนคงจะออกครบหนึ่งพันฉบับในวัยนี้แหละสถานการณ์ตอนนี้นะครับมันเป็นอย่างนั้นไอสิ่งที่เขาพูดเนี่ยนะ เขาพูดให้ฟังว่าการเจรจากาันะไรเนี่ยมันไม่มีมันมีแต่นหนักเข้าไปทุกทีเพราะฉะนั้นนะครับในเมื่อมันเล่นความเถื่อนอะไรอย่างนี้คุณชนะก็ต้องมีบางส่วนไปสู้กับมันด้วยวิธีการที่ทันกันถ้าคุณสู้ในกรอกมันสู้ไม่ได้แต่ทีนี้ไม่ได้หมายถึงว่าให้คุณไปลกประหารมันนะคุณก็ฟังหลวงพ่อสมศัก์ยกตัวอย่างเองว่าถ้าประวิ ถ้าไอ้ใครตัวใครสาคัญตายไปไม่ได้เปลี่ยนระบบผมว่าไม่จริงผมว่าเปลี่ยนมันเนได้ยันไะมันจะมีต่อย่างนี้มันจะเปลี่ยนได้ไงนี่เมี่ตายต่อคนมาแทนได้มันแทนไม่ได้ครับมันมีวิธีเขาไม่ได้โง่แบบนั้นหรอกคือกรณีอย่างนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าคุณเป็นทหารแล้วคุณจะต้องเป็นพวกเจ้าไม่ใช่นะครับมันมีตำรวจนี่เลยเขาก็จะใช้วิธีอย่างนี้ในเมื่อตอนนี้ในการลบการสุดสงครามมันมีตัวสําคัญบางตัว ทำไมถึงไม่ให้เจ้าตายล่ะทำไมไม่เปลี่ยนเจ้าเพราะมันรู้ว่าเจ้าเป็นตัวสําคัญเอางี้ถามตรงๆทําไมต้องไปฆ่าเปรมประวิตธ์อะไรพวกนี้ทําไมไม่ฆ่าคนที่อยู่ข้างบนหลักๆเลยล่ะไม่ใช่ครับไม่ใช่ฆ่าหรือไม่ฆ่าก็เลยอย่างนี้นะเขาพูดให้ฟังว่าในเมื่อความไม่เป็นธรรมมันขนาดนี้นะคุณจะต้องพูดให้คนอย่างน้อยเตรียมใจในสถานการณ์สู้รบ พะถึงเวลาสู้รบนะมันกับปลานีกันไม่ได้เวลาเขายิงพวกคุณไนยเปอร์คุณเป็นประชาชนไม่มีปืนนะค่าคือฆ่าครับหมดก็คือหมดหกตุลานี่คือให้หมดเลยนะสามพันตัวคนไม่ให้เหลือเลยแล้วทำไมเหลือเหลือเพราะมันนักข่าวมันไปแล้วมันยิงไม่ได้มันตายเต็มเลยผมเห็นนักข่าวรอดทีแรกผมคิดยังไงก็ไม่รอดเพราะมันมาเป็นฝนเลยครับคุณไม่เคยเห็นหากระสุนที่เป็นฝนนะมันเป็นฝนจริงๆนะประเภท กระจกทุกบานแตกหมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาทําเขายิงสไนเปอร์ยิงในวัดแล้เข้าไปวัดไม่เป็นไรในวัดก็ตายหมดอืมเพราะฉะนั้นในการสุรคามเขาไม่ได้ปลาณีคุณเลยชูพงเสนอในรักษาะอย่างนั้นเขาไม่ปลาณีคุณเลยคุณก็เดินตามกอบพมถามว่าโลกเปก็นิงๆคุณดูมวยป้ามไหมฝั่งหนึ่งโกงทุกอย่างอีกฝั่งนึงแม่กติกาเป๊ะๆเ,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 เดินไปกรรมการก็โกงแต่ชนะได้ยังไง ในการสุดสงครามอ่ะนะคุณก็พูดไปได้อยากไปเอาบางคำพูดบางเวอร์ชันเข้ามาชูงพ,าาพชงพูดมาตลอดว่าเปลี่ยนระบอบคุณก็แมามาพูดชูพงพูดมาตลอดว่าปีห้าสามมันฆ่ามึงแน่ๆเพราะมึงเจอกับเจ้าแล้วไอ้ที่คุณชนะมาตลอดเนี่ยมันคุณเป็นรอบขุนศึกเจ้ามันหนุนหลังล้มขุนศึกเพราะฉะนั้นไอ้ที่เขาเสนอเป็นแกนหลักก็าคืออันนั้นครับ อันนี้คือกรรมวิธีของเขาในลักษณะที่ว่าถ้าถึงอย่างนี้นะถ้าเขาจะเล่นคุณนะคนดีๆถูกจับถูกฆ่าคุณจะทําไงเขามันมีแต่ข่มขู่คุณข้างเดียวอะอย่างน้อยที่สุดจิตใจคุณจะต้องกล้าคุณจะต้องปลุกขวัญมวลชวนขึ้นมากดขวัญศัตรูลงไปครับข้อที่หนึ่งชูพลงพูดไม่มีใครไปทำหราผมเชื่อนะเพราะไอ้คนที่จะทําชูพงไม่พูดมันก็ทํา ไอ้คนที่ไม่ทาจูพงพูดอีกร้อยปีมาเขาไม่ทืม,มันเป็นการปลุกขวัญที่ผมวันที่ผมทําอะไรใครได้ผมดูถูกเกียรติขาศกษัตริย์ผมยิ่งกว่าข้ายผมดูถูกมนะัน่ะแล้วถามว่าผมได้อะไรมาคือได้กําลังใจอย่างน้อยที่สุดคนเรานะครับคุณจะต้องสร้างขวัญและกําลังใจเขาเรียกว่าขวัญสู้รบขอโทษนะครับเวลาเขาอบรมตชอดออบรม ไอ้บุรพาพยักมาฆ่าพวกคุณนะ mm. เข้ารวงไงคุณรู้ไหมครับอืม mm. ไอ้พวกเฮี้ยนี่รับเงินทักษินมามันจะมาล้มสถาบันกษัตริย์ mm. เพราะฉะนั้นเอามันไว้ไม่ได้ทหาราหารที่รักทั้งหลายข้าพเจ้าขอสั่งจงจำคำสัตบานที่ให้ไว้ท่านเป็นทหารรักษาพระองค์ใช่ไหมท่านดื่มน้ำสาบานแล้ว ท่านให้สัตยานต่อธงเทยเฉลิมพลว่ารักษาไว้ซึ่งสามัควกษัตริย์ยิ่งด้วยชีวิตท่านจะใช้ชีวิตเข้าแรกเพื่อปกป้องภาพลมใดชานุภาพจำได้ไหมถ้าใครทำดีก็จะมีความเจริญก้าวหน้าอย่างน้อยๆตอนนี้เอาไปคนละสิบห้าล้านก่อนว่างั้นอันนี้คือสิ่งที่เขาใช้ปลุกนะครับเวลาเขาจะฆ่าคุณน่ะก็เลยต้องปลุกขับได้กัน บอกฆ่าพวกมันอย่าให้มันมีชีวิตอยู่ไม่ให้มันมีชีวิตเหลืออะไรพวกนี้ด้วยวิธีแบบนี้เหรอครับผมคิดว่าเขาติงแค่เรื่องรายละเอียดเรื่องเปลี่ยนระบอบไปเลยเขาก็ไม่ได้เคยติตรงนี้เนี่ยนะผมก็ไม่เคยพูดนะแต่ถ้าฟังดีๆผมก็พูดเหมือนกันแต่ผมไม่ได้พูดออกมาแบบนี้ <c oughs> คุณสู้ลบคุณเปลี่ยนทุกอย่างทุกที่ทําได้คณะรัษฎรก็เตรียมการจับนะถ้ามึงหนีกูยิงมึงเลย ไอ้บริพัทสูงพันก็รู้ว่ากูจะลงเรือนะขอไปลงเรือก็รู้ว่าถ้าลงเรือคนที่บ้านทั้งหมดเขาฆ่าทิ้งนะ่ะในการต่อสู้เป็นอย่างนั้นนะครับเวลาไปเรียกเจ้ามามึงจะเปิดสภาไม,ไม่เปิดไม่เปิดชากคอกูบอกมึงยินพี่มึงนะ่ะเพราะฉะนั้นในการศึกสงครามนะครับตรงนี้เนี่ยนะคุณบอกว่าชูพงไม่รับผิดชอบใช่ไหมไปปลุกคนมาคือใร,รับผิดชอบให้ชูพงไปอยู่ในสถานะที่ต้องทําแบบนี้หรือเปล่า คุณก็พูดไม่ผิดครับชูพง์ไม่รับผิดชอบใช่ไหมทําให้ทําลายขบวนผมว่าคุณก็พอๆพกันนนแหละมันคนละแบบคุณลุงยอมรับว่าชูพง์ก็ไม่รับผิดชอบจริงๆเพราะประเด็นนี้หรือเปล่าเขา<ม>รับผิดชอบ,มอชอบไม่ใช่เขารับผิดชอบในความจะเกิดสมมติว่านะบางกานมังจะทําชั่วชูพง์พูดผมได้ยินมาประโยคนึงเขาบอกว่าเหมือนหมาบ้าที่มันเข้ามาในหมู่บ้านมันจะกัดคนบังคับก็ต้องตีอันนี้พ่อผมก็สอนนะอื พ่อผมอะเป็นคนเพียเพ้ยนๆพอๆกับผมอะแหละพ่อผมบอกว่าเวลามันมีงูพิษเข้ามาในหมู่บ้านเวลามีหมาบ้าเข้ามาพ่อผมที่เป็นคนกำจัดบอกว่าจะรับบาปแต่ผู้เดียวตอนพ่อผมไปบวชเป็นพระนะแล้วก็มาบินทบาตก็กลาจะบวชตลอดชีวิตเห็นแม่เนี่ยต้องไปหาปลาครับก็เลยคิดว่าหาปลาเป็นบาปท่านทําบาปแทนก็สึกออกมามาหาปลาเพราะาหาปลานี่บาปจิ๋มหายสมัยก่อนฮะเพราะฉะนั้น บางครั้งก็ต้องทําครับถือว่าผิดไหมถ้าเป็นการแล้วครับเขาพูดในเชิงที่ว่านะครับไม่ใช่อยู่ๆมันอยู่เฉยไปทําแต่มันกําลังเข็นฆ่าพวกเราอะ่ะมันกําลังเข็นค่าคนอีกจํานวนมากทําไมคนถึงคิดจะฆ่าฮิตเลอร์คุณว่าถูกอ่ะครมันไม่ถูกฆ่าฮิตเลอร์อมันบาปกรรมมันรุนแรงแต่ฮิตเลอร์มันสั่งฆ่าคนเป็นล้านอะ่ะไล่วพวกแม่ทัพในกองฮิตเลอร์มันก็เป็นคนฆ่าคนหน่วย H H เอ็เอสนะ รัสเซียเนี่ยส่งนวยแม่นปืนไปฆ่าพวกแม่ทัพในกองคนใหญ่ของฮิตเลอร์เพราะไอ้พวกฮิตเรมันเลวมากถามว่ามีส่วนไหมมันมีส่วนบันทอนครับไม่ใช่ไหมมีสมมุติว่านะมันมีตัวแสบคอยเข็นฆ่าเก็บพวกคุณเนี่ยอุ้มมั่งฆ่ามั่งข่มขู่คุกคามมั่งนะการแกล้งสารพัดยึดทรัพย์ไปลื้อนั่นนะแล้วถามว่ามึงจะเก็บไว้ทําไมโอเคครับคุณจะไปเห็นด้วยเห็นด้วยผมไม่รู้นะ แต่ที่ชูพงพูดเจตนาคือว่าต้องกําจัดไม่อยู่ๆมันอยู่เหี้ไปฆ่ามันเรียบเลยทั้งกรมพองไม่ใช่ครับมีตัวอย่างท่านนาาชัดบอกบอกตอนลุกคือพี่น้องช่วยบอกพี่กัดไอ้ฟันธงด้วยผมไปจัดการมันเองนี่ก็ตัวอย่างหนึ่งไม่ไม่ไม่ไอ้ตัวนี้เลอะเทอะเลอะเทอะคุณไปฆ่าสนที่ลิ้มก็เลอะเทอะคุณไปฆ่าฟันธงคุณไปกล้าน้องตันก็เลอะเทอะครับอจริงๆคนที่บอกจะไปฆ่าฟันธงเชื่อว่าถึงเวลาจริงๆก็ไม่ไปฆ่าหรอก ไม่หรอกคือพาโรดี้ใช่ไหมพูดแค่เอาสนุกเฉยๆเอาสนุกในเขาพูดอย่างนี้เขาพูดว่าอันนี้ผมเข้าใจนี่ผมคุณคฟังดีๆนะคุณอย่าตัดต่อคุณหรือมาพูดตรงที่ว่าถ้าคนนั้นมันเป็นอันตรายจริงๆอ่ะครับแล้วกูถามทหารชีวิตไปทําไมถ้าคนอันตรายจริงมันจะฆ่าคนอีกเยอะเลยนะมันนิสัยสันดานไม่เปลี่ยนมันเป็นขุนจรลอยศพเนี่ยในทางตำรวจจริงนะคือเขาสั่งฆ่าวิสามันเลยทั้งเดียวสิครับ ขังเดี๋ยวพ่อเมืองขังเดียวเดียเด๋ยวกับราชาลมาพยโทษไอ้บอดมันบ้าเดี<ร>๋ยววันเกิดลด,ลดลดลดสามทธธธธธีฆ่าคนตายเนี่ยนะขอโทษจิดคุกไปเกิดเจ็ดมีมึงน,นับดูด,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 ดีแล,ล้วรถรถรถหารสองหารสองหารสองแล้ววันเกิดปีนเท่าไหร่เดี๋ยววันเกิดราชินีวันเกิดในหลวงวันเกิดเพระเแพแม่มึงรถยี่กว่าเซนท่านมิดไนเซลอีกเพราะฉะนั้นนะครับในทางเป็นจริงอะนะมันเป็นการทำสงคาผู้สันติภาอย่างนั้นคุณก็บอกว่าทาสงคาผิดที่ ทิ้งเลยไปดูมากผิดไหมผิดครับกิโยตินที่ฝรั่งเศสผิดไหมครับผิดผิดทุกอย่างผิดหมดแล้วครับแต่ถ้าไม่ทําอะไรจะเกิดขึ้นคุณพูดถูกโลกสวยนะเฮ้ยที่ชูบงพูดผมมองว่ามันเป็นการทําสงครามเพื่อสันติภาพคือคุณต้องจัดการคนที่มันเป็นปัญหาคนที่มันกําลังจะคุณต้องยอมแล้วแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะทหารบรุรพยากรบางคนมันบ้าบางคน,นไปฆ่าเสื้อแดงเป็นร้อยศพเนี่ย แล้วบางคนมันมีแต่จะทำมันจะหนักลักษณะตอนนี้นะครับคือมันเป็นคิวแล้วเขาจะไม่เอาไว้สมมุติว่าคุณรู้อย่างนั้นมานะคุณจะไม่ช่วยพวกคุณแหละปล่อยไอ้คนนี้ไปคอกหนึ่งสามคนห้าคนนะประเทศจะชิบหายไปอีกสิบปีมันจะเล่นง,งานเอาจริงออกจังมันขยันข็งแข็งมันจะจับทุกคนเข้าคุกหมดแล้วถามว่าคุณจะปล่อยแล้วคุณจะมาดูดายวิภาะว่าไม่ได้แล้วผมบอกตรงๆนะครับ ภาษาพราเรียกว่าคุณไม่ได้ทําแต่ว่ามันเป็นอุเบกขาคือว่าเป็นไป,นป,นปนตามกรรมในเมื่อมึงทําชั่วขนาดนั้นนะต้องอยู่ในปากกองทัพปดแอกก็มีคําสั่งครับไอคนนี้ตัวเลวร้ายชาวบ,บ้านกลัวชิบหายเลยโทดกลัวคุณไปปลุกระดมก็ไม่ได้ผลครับไอคนนี้มันเป็นไปปุ๊บกระแสะคุณขึ้นท,นทันทีเลยมันศักดิ์สิทธิ์จริงเว้ยมันสามารถกาจัดตัวเลวร้ายเป็นกดหมู่ใหม่หรือเปล่าครับแบบนั้นไม่ใช่กดหมู่ครับ ในในพื้นที่ทุกวันนี้มันใช้กดหมู่มึงว่ากฎหมายทุกวันนี้ยึดอำนาจกฎหมาย่ะกดหมู่เหมือนกันก็กฎหมู่ไงอ,อันนี้คือคุณทําเพื่อประโยชน์มีเหตุผลไม่มีมีเหตุผลก็คือว่าระงครับความเสียหายที่จะเกิดขึ้นความร้ายแรงคุณระงับเหมือนอย่างที่ผมยกตัวอย่างมาบ้าข้าหมู่บ้านเนี่ยมันจะไปกัดเด็กกระวทั้งแม่มันเราปิดบ้านที่เรียบร้อยหลบให้ดีโอเคคือประเด็นถ้าเกิดเราไปฆ่าพวกมันอันนี้นะจาไปฆ่ามันแล้วฆ่าสําเร็จแล้วสามารถเอาชนะพวกมันได้มันก็โอเคเนี่ย ถ้าเกิดเราชนะถ้่เราแพ้เราทาไงถ้าเราแพ้ทําไงคุณไม่ได้ยุ่งคุณไม่ได้ไปฆ่าไม่ใช่หมายถึงเราหมายถึงใครคนที่อาจารย์ที่คุณลุงบอกว่าเขาเตรียมพร้อมเขาเป็นการเป็นหนุ่มไม่ต้องไปเดียวคือเขารับผิดชอบเองใช่เขาไปสู้แล้วไปฆ่าเนี่ยเขาแพ้ขึ้นมาทําไงเขาแพ้เขาก็รับผิดชอบเองเขาเรื่องของเขาเขาก็ต้องทําให้ชนะเนี่ยคืออาการสมศักดิ์เขามีตรงเนี่ยตรงที่เป็นข้อคอควายอ่ะ ที่เขาแย้งขึ้นมาคือข้อก่อไขที่บอกว่าฆ่าได้สองสามคนไม่เกิดเป็นระบอบข้อไข่คือจะแย่ถ้าเกิดเขามีโอกาสจะโดนป่าคนที่ไปทํางั้นอณะอนันคือไม่ต้องไม่ต้องอันนี้แล้วนี่คือข้อความคิดยอมจำนนแต่นี่เราจะพูดถึงข้อความคือถ้าเกิดมีการลงมืออย่างนั้นจริงๆสิ่งที่ตามมาก็คือจะทําให้สถานการณ์โดยรวมของฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามพอสชจะแย่ลงแล้วก็ไม่เพียงแต่ในแง่เดียงแต่ว่า จะมีการโดนปรับปรามหนักแล้วถึงแพ้ขึ้นมาแต่ยิ่งคือฝ่ายฝ่ายเราจะโดนดูแย่มากเลยวิธีการหนึ่งที่จะให้ดีคืออย่าสู้กับมันอย่ากำแหงอยู่เฉยๆนะแล้วจะมันมีวิธีอื่นไหมนอกจากการไปฆ่าเขาอ่ะเออเอางี้หะหาทางออกวิธีอื่นมีไหมไม่ใช่วิธีอื่นไปฆ่าเขาคุณฟังดีคุณจะตัดตอนทีว่าอ่าอ่าชูพงมันพูดที่มีคนมาถ่ายทอดก็คือว่าถ้าบ้านนั้นมีหมาบ้าครับไอ้คนที่มันจะจัดการทุกคุณนะนะ มันวางแผนแช่แข็งมันจะหนักไปเรื่อยๆนะไอ้ผู้นี้อันตรายอย่างร้ายแรงถ้าปล่อยมันไว้นะกระชิบหายกันหมดเข้าหมายถึงตรงนี้ตรงนี้คือลดทอนครับเวลาที่คุณจะสู้นะคุณก็ต้องแยกแยะว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นตัวอันตรายมันร้ายกาจมากมันไม่ฟังใครมันประเภทฆ่าลูกเดียวเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือว่าต้องจัดการกับมันไม่อย่างนั้นแล้วนะฝังเรามีแต่รับรับรับแล้วใครจะไปสู้ในส่วนหนึ่งนะมันเป็นการหยุดยั้ง ความเสียหายของเราอีกอย่างนัมันเป็นการทําให้เห็นว่าประชาชนมีอํานาจคือข้าวเป้องมันไม่ไม่เหมือนกับวิสามันนะ่ะคือมันจัดการคุณไปเรื่อยๆคุณก็ต้องจัดการมันอีกอย่างหนึ่งมันทําให้ประชาชนเนี่ยมีกําลังใจว่าเฮ้ยถ้าไม่ใช่มึงพูดท่นอีกด,ดีนะกูก็ตายเฮ้ยมึงจะไปสู้เขานะมึงจะไปด,าานะด,าาด่าเจ้านะดาเจ้ากดไล่ติดคุกนะแล้วขอโทษนะมึงคิดจะสู้ยังไม่คิดเลยเฮ้ยแล้วถ้ามันเกิดไม่สาเร็จพวกเราโดนปรามึงไม่โดนหรอกมึงยังไงนะเพราะมึง มึงหลบมันไม่โดนอยู่แล้วถ้ามึงให้ดีไปเป็นพวกมันเลยเพื่อความปลอดภัยแต่สนธิลิ้มแลรวอเปล่าใช่สนธิลิ้มยังโดนเลยเป็นพวกมันเพราะฉะนั้นจะปลอดภัยยังไงเราไรู้ว่าไม่รู้แผ่นดินนี้มึงไปเป็นกิ๊กมันกิ๊กมันก็ไปปลอดภัยไอ้คนที่จูงแขนมึงโดนปลดไม่รู้ไปหาเงี้ยแตมันมันยังฆ่าทิ้งเลยกูว่าไม่รู้ว่ามันจะเอายังไงโอเคคือผมเก็ตสิ่งที่ลุงต้องการจะบอกก็คือมันมีหน่วยที่ต้องการจะทําตรงนี้อยู่แล้วแลวการที่พวกนี้เหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้เขา ว่าตอนนี้จะเกิดเรื่องให้เตรียมให้เตรียมพร้อมหรือไม่ส่งก็แล้วแต่เป็นการอธิบายให้ประชาชนรู้ว่ารู้ว่านะตอนนี้มันกำลังจะเล่นเรานะแรงมันจะเล่นแผนโหดเพราะฉะนั้นะนะมาลองเล่นมันทาเป็นต้องคิดสมมุติว่าบังเอิญน,นะ,ะบังเอิญไอ้จอมเป็นหมอแล้วกันเป็นหมอใช่ไหมบังเอิญต้องไปให้ยาอคุณประวิตรนะไม่ต้องบอกนามสกุลวงสุวรรณนะเสร็จแล้ว คุณก็ให้ยาผิดนะแทนที่ให้ยาเบื่ออาหารกลายเป็นยาเบื่อหนูแทนบ้างก็คือโอเคช่วยๆกันเนี่ยมีช่องทางยังไงนะครับบางเอาคุณขับรถสิบล้อเห็นนะก็ตัดหน้ามันไปเลยอะไรเงี้ยนะมันมีหลายวิธีถ้ามันมีหน่วยที่ต้องการจะทาอย่างนี้แล้วก็เหมือนส่งสัญญาณมันก็โอเคแต่ถ้าเกิดส่งสัญญาณนี้ไปเพิ่มเนี่ยที่อาจารย์สมศักดิ์ก็กังวลที่การทว่าเมึงกังวลบทบาัมึงอย่าไปกังวลคนอื่น ที่อาจารย์สันต์กมคือคนธรรมดาที่ไม่ได้รู้การวางแผนที่อะไรพวกนี้เลยแล้วอยากไปทําก็ออกไปทําแล้วตววอย่างเงี้ยแล้วทาต้องนั้นมารับผิดชอบเองคือข้อที่หนึ่งนะไอลักษณะลักษณะอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะมันเคยทํากันมาก่อนแล้วใช่ไหมไอที่อะไรโมดองโมเดลของมันน่ะแหละตอนปีห้าสามมึงทำากูกูาทำมึงมันทำกันหมดแล้วไอพวูนี้มันบทสรุปแล้วอันนี้มันเป็นฉากใหม่ครับ อันนี้คือมีการแยกแยะเขาไม่ได้บอกว่าไอ้ทหารคนนั้นคนนี้กล่าวนนนี้ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าตัวที่มันจะส่งผลร้ายแรงคือฟังฟังให้มันประกอบให้ได้ทั้งหมดแล้วเสร็จแล้วนี่นะมันจะต้องแต่ละฝ่ายแ,แต่และหน่วยไอ้ที่พูดมานี่นะข้อที่หนึ่งคนฟังเขาไม่ไปทาหรอกไอ้คนฟังที่มันพร้อมมันถึงจะทาแล้วอย่างน้อยที่สุดก็ให้คนฟังรู้ว่าไอ้ที่ทาทาเพื่ออะไร ทำเพราะว่ามันมีความจำเป็นต้องทําครับเพื่อระงับยับยั้งระงับยับยัง้งฆาตกรรมคุณทําฆาตกรรมครั้งหนึ่งเพื่อระงับยับยัง้งฆาตกรรมอีกครั้งถามว่าจริงไหมก็ต้องพิจารณาเอาครับรับผิดชอบกันไปอไอ้คนฟังแล้ว ทำไมตอบว่ามันไม่ทําถ้ามันทำนะผมพูดนี่มันทำไปนานแล้วไอ้ที่ผมพูดมันเข้าไายชูพงทั้งหมดแต่เลยชูพงนี่เขาพูดมากี่ปีแล้วครับก็ยังไม่มีเกิดชูพงเพิ่งมาพูดครั้งนี้ไม่เคยพูด<อ>เรื่องนี้เลยอันนี้ผมไม่รู้อันนี้ไม่เคยพูด,พดแต่เอาเอา,เอาเป็นว่าคือคนธรรมดาก็อย่าไปทําอะไรแต่ว่ามันมีหน่วยที่ต้องการจะทําอยู่แล้วก็ให้ชูพงเนี่ยเท่าที่ผมฟังดูนานๆฟังครั้งนะนะผมก็ไม่ได้ฟังผมไม่ชอบไปฟังชาวบ,บ้านไปวิการผมไม่ฟังครับผมไม่เคยไม่เคยฟังแต่เท่าที่ประเมินมาเนี่ย ไอ้เรื่องที่ว่าลุยมาเลยชูพงพูดครั้งนี้ป็นครั้งแรกชูพงพูดเรื่องพวกนี้พูดมาตั้งแต่ที่รู้จักกันมาตั้งแต่ปีสี่เก้าแล้วมั้งกี่ปีตล่าสิบนปะีชูพงพูดเนี่ยเปลี่ยนระบบมาสิบปีแล้วมีแฟนขับไปทั่วเลยเหมือนสหายอะไรมาโนานร้อนคุณเนี่ยเขาก็มีแฟนขับของเขาแล้วก็มีคนที่พร้อมจะตายเพราะเขาเยอะผมก็ไม่รู้นะ,นะแต่ตายเพราะสมศักดิ์ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมไม่รู้มีกี่คน, <laughs> คนเขาก็วิธีการอย่างนั้นน่ะ บางบางทีการลบมันต้องการเสครับผมไปลบเขาไม่ได้ผมเป็นหมอต้องให้สายยางบาดนู่นผมเป็นหมอผมไม่เคยลบใครนะยิงอะไรก็ไม่เคยถูกทุกทีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันก็แล้วแต่ทีนี้เราฟังเนี่ยเราต้องดูว่าส่วนหนึ่งเขาไม่ได้ปัญญาอ่อนขนาดนั้นเขาก็แยกแยะเราก็มีหน้าที่เสริมครับเสริมก็คือให้ความรู้เข้าใจผมว่าชูพงพูดนะผิดบ้างถูกบ้างก็แล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งโลโก้ซิกเนเจอร์ของเขาอะนะซิเกเนเจอร์เพื่อสัญลักษณ์เนี่ยภาษาไทยแปลว่าอะไรซิเกเนเจอร์เวลาเปิดร้านมันมีสิเกเนเจอร์เออสัญลักษณ์ประจำร้านเนี่ยนะเออเอกลักษณ์เอกลักษณ์ชูพงเอออัตลักษณ์ก็คือเปลี่ยนระบอบครับเพราะชูพงไอ้ที่คุณว่าเปลี่ยนไม่จริงอะคือชูพงทุกอย่างเปลี่ยนระบอบหมดแม้แต่ไปโหวนมันยังไม่สนเลยปีห้าศูนย์มันยังบอกว่าเออไป โอดยังไงก็ไม่มีประโยชน์ฮนะเพราะว่าเขาดูในเชิองอย่างนั้นมานานเพราะฉะนั้นไอ้คุณไปสอนเขาเนี่ยนะผมว่าคุณไม่รู้คุณเปลี่ยนระบอบหรือเปลี่ยนอะไรระหว่างคุณกะชูพงคุณต้อรักสมันก็ชูพงผมว่าคุณยังไปรองเขาเยอะนะโอยไม่แน่นะไม่ไม่คือเด็กเมื่อวันซื้ยรองเขาเยอะของเขาได้อย่างน้อย เขาดีวอชั่นของเขาในส่วนนี้เยอะนักศึกษายุคยัวมีเกณเท่ากันด้วยนะครับคนละยุคครับเขาเรียนหนังสือเขาด็อกเตอร์ผมมันด็อกต่อยคนละแบบมีคนบอกว่าให้เรามันพวกเสี่ยมหรือเปล่าเอาอะไรพวกนี้มาพูดกันมันิมเสี่ยมครับตรงๆเลยครับผมครับเดี๋ยวผมแทนนิดนึงนะครับไอ้เรื่องการถูกถึงนี่มันเป็นเรื่องจําเป็นนะครับแล้วต้องขอบคุณท่านด็อกเตอร์สมศักดิ์เจมส์ทศกุลเป็นอย่างสูงนะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ย เรื่องหลายๆเรื่องมันต้องเคลียรครับเพราะว่ามันเป็นสงครามมันไม่ใช่งานยิปปักถักร้อยเนี่ยไม่ใช่เชิญใครมากินเลี่ยงไม่ใช่งานแต่งงานไม่มีตัดเค้กนะครับมีแต่ตัดหัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องเอาจิงอาตังอ่ะเป็นเรื่องความเป็นความตายอนาคตร่วงนะเพราะนั้นบางครั้งบางอย่างมันจะต้องเคลียที่ผมพูดเนี่ยนะให้รู้เวลาเขาจะลบก,กันนะ อย่าไปโลกสวยนะครับเดี๋ยวจะโดนลูกหลงนะเตืตอนท่านี้ไฟเย็นพบประชาชน